วิดีโอนะ
ถ่ายแล้วเรียบร้อย
เยอะ โอ้ย
มันเป็นหยังท่านแหละ
โอ้ยทำไมไม่ติดวะ อย่างนี้จะมาเห็นหนูเด้อ
ก็เหลือแล้ว
โอ้
เดี๋ยวผมมีงานมาพี่แล้วนี่ปิดไฟปิดไฟเด้อเดี๋ยว เอามานะพี่ไอ้พ่อ <coughs> ไปนั่งพูด
Happy birthday นะเจ
เอาเลยเอา เขามาหนีก็ได้ไกลๆนี่ เออเอา หนึ่ง สองสาม เอา
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy เอา
เอาเป่าไหม
เป่า เอาเปิดไฟนะเข้าไปเปิดไฟ ให้โลกมืด ไป
ว้าวตรงนี้มุมสวยตรงหนึ่งอย่าเพิ่งออกมา
นั่นแหละ
เออ เออ
นี่จะมาเอาหนูเด้อ
เอาเบิดนั่นแหละเข้าแล้ว